แต่วันนี้คุณศุภชัยใจสมุทรทีมกฎหมายของพรรคภูมิใจไทย เปิดข้อมูลเพิ่มเติมครับ นอกจากได้มีการยื่นฟ้อง นะดำเนินคดีกับคุณกุสุมาลวตีและคุณณฐพรโตประยูรแล้ว วันนี้ยังได้กางเอกสารครับ กรณีของคุณณฐพรเนี่ยคุณศุภชัยใจสมุทรบอกว่า มีคดีซึ่ง DSI สอบ แล้วก็ส่งอัยการไปแล้วอัยการสอบเพิ่มจนกระทั่งว่าอัยการเนี่ยมีความเห็นสั่งฟ้องนะ แต่ DSI ยังไม่นำตัวผู้ต้องหาไปฟ้อง ไปยื่นให้กับอัยการในคดีฟอกเงินเกี่ยวกับการขายที่ดินนายศุภชัยศรีศุภอักษรอดีตประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์477 ล้าน คุณณฐพรเนี่ยเป็น1ใน14ผู้ถูกกล่าวหา โดยโชว์หนังสือเมื่อสักครู่ฮะ มีหนังสือ2ฉบับที่อัยการส่งถึงอธิบดี DSI ฉบับที่1 4 กุมภาพันธ์ปี 68 ขอให้จัดการให้ได้ตัวผู้ต้องหา เรียนอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ นะเนื้อหาก็คือระบุว่านายณฐพรโตประยูร นะแล้วก็นายรัฐสิทธิ์โตประยูร มีพฤติการหลีกเลี่ยงไม่มารายงานตัวต่อพนักงานอัยการตามกำหนดนัด จึงขอให้ท่านจัดการติดตามให้ได้ตัวนายณฐพรโตประยูรและนายรัฐสิทธิ์โตประยูรมาฟ้องต่อศาล หากไม่ได้ตัวก็ขอให้ออกหมายจับ เพื่อให้ได้มาฟ้องต่อศาลในอายุความ15 ปี คดีจะขาดอายุความ15 มิถุนายน 68ฮะ15 มิถุนาก็คือเดือนหน้านี้แล้ว
เดือนหน้าแล้วใช่ค่ะ
อันนี้เมื่อ4 กุมภา
อืม
เท่านั้นไม่พอมีอีกหนึ่งฉบับเมื่อ1 พฤษภาคมสดๆร้อนๆ ก็เป็นหนังสือจากอัยการส่งถึงอธิบดี DSI เตือนให้จัดการให้ได้ตัวผู้ต้องหาและขอออกหมายจับ เพราะคดีจะขาดอายุความ15 มิถุนายนนี้ เพราะฉะนั้นเวลามันล่วงมาแล้ว ต้องดำเนินการเพื่อให้ได้ตัวนายณฐพรโตประยูรและนายรัฐสิทธิ์มาฟ้องต่อศาลครับ นี่ อันนี้คือข้อมูลที่คุณศุภชัยใจสมุทรนายทะเบียน นะของพรรคภูมิใจไทยเปิดออกมาวันนี้ The Standard พาดหัวจี้ DSI ออกหมายจับณฐพรโตประยูร คดีฟอกเงินสหกรณ์คลองจันทร์ก่อนหมดอายุความ15 มิถุนายนนี้ แล้วก็กรณีนี้ฮะถ้าเราย้อนข้อมูลกลับไป สำนักข่าวอิสรานี่เคยรายงาน อันนี้รายงานตั้งแต่ปี 64 ตอนนั้น DSI สรุป ข้อมูลส่งอัยการ อัยการให้สอบเพิ่ม7 ครั้ง คดีฟอกเงิน การขายที่ดินของสหกรณ์คลองจันทร์477 ล้าน
ค่ะ
หนึ่งในผู้ถูกกล่าวหาก็คือคุณ ณฐพรโตประยูร นะแล้วก็กรณีนี้เนี่ยมันมีเงิน477 ล้านแต่เอามาคืนสหกรณ์เนี่ย ไม่เต็มจำนวนไงส่วนอื่นเนี่ยมันไปช่องทางอื่น จำนวนหนึ่งมันไปที่คุณณฐพรโตประยูรด้วย ก็เลยถูกเป็นผู้ถูกกล่าวหา จนกระทั่งอัยการสอบเพิ่มและสรุปความเห็นสั่งฟ้องแล้วปัจจุบัน
ค่ะ
อัยการเตือน DSI ว่าต้องเอาตัวมาเพื่อจะไปส่งฟ้องนะ
อืม
ถ้ายังไม่ได้ตัวต้องขอศาลออกหมายจับนะเพราะคดีจะขาดอายุความ
ค่ะ
15 มิถุนายนเดือนหน้านี้แล้ว
อืม
เดือนหน้านี้แล้ว
อีกไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำ
สำนักข่าวอิสราเนี่ยเคยสรุปเส้นทางเงินที่ได้จากการขายที่ดินสหกรณ์477 ล้าน เนี่ยนี่เป็นกราฟิกนะว่าเงินมันไปไหนบ้าง เห็นไหม เงิน 477 ล้าน เนี่ย นี่ มีคุณณฐพร 60 ล้านเห็นไหม เพราะฉะนั้นคุณณฐพรก็ต้องชี้แจงให้ได้ว่า ไปได้ยังไง 60 ล้านเพราะเงินส่วนนี้ เมื่อมีการตรวจสอบเป็นเงินที่ได้จากสหกรณ์ไปโดยทุจริต ที่ดินได้ไปโดยทุจริตขายก็ต้องเอากลับคืนมาสหกรณ์ให้หมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณณฐพรก็ต้องชี้แจง
ค่ะ
ก่อนหน้านี้คุณณฐพรชี้แจงว่ายังไงยืนยันว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการดำเนินการอย่างถูกต้อง เป็นเรื่องค่าในหน้าขายที่ดิน อันนี้คือคำชี้แจงในอดีตนะตอนโน้นแล้วก็ล่าสุดฮะ วันนี้คุณณฐพรโตประยูรให้สัมภาษณ์ท็อปนิวว่า คดีนี้เนี่ย คดีหลักศาลยกฟ้องเพราะศุภชัยไม่ได้ฉ้อโกงประชาชน นะคดีหลักศาลยกฟ้องศุภชัยไม่ได้ฉ้อโกงประชาชนเพราะฉะนั้นคดีหลักยกฟ้อง เราก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะต้องส่งตัวไปให้อัยการ ส่งไปศาลก็จำหน่ายคดี ทางอัยการไม่ยอมก็ร้องขออัยการสูงสุดนะเพื่อขอความเป็นธรรมกับอัยการสูงสุด นี่คุณณฐพรโตประยูรชี้แจงวันนี้ว่า ร้องขอความเป็นธรรมไปที่อัยการสูงสุด นะแล้วก็ทำหนังสือถึง DSI นะเรื่องที่จะมาตามจับไม่ต้องมีหมายเรียกให้ไปพบก็ไป อันนี้คุณณฐพรโตประยูรกล่าว ทีนี้ผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดหนึ่งที่คุณณฐพรโตประยูรพูดเมื่อสักครู่ว่าคดีหลักศาลยกฟ้องเนี่ย
ค่ะ
คดีหลักนั้นคือคดีอะไรเนี่ย ศาลชั้นต้นยกฟ้องจริงครับ แต่ศาลอุทธรณ์พิพากษากลับ
อืม
นั่นคือคดีพิเศษนะ 63/57 นะเขารวมกับ 146/56 ศาลยกฟ้อง 30 มิถุนา64 เพราะฉะนั้นถ้าจบที่นี่
อืม
ก็ไม่เป็นความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน
ค่ะ
เงินที่นายศุภชัยประธานสหกรณ์คลองจันทน์
ค่ะ
นะพองถ่ายออกไปก็ไม่เข้าข่ายฉ้อโกงประชาชน
อืม
อันนั้นก็ไม่ใช่ฟอกเงิน
ค่ะ
แต่ ศาลอุทธรณ์ตัดสินเมื่อ 17 มกราคม 66 ลงโทษจำคุก แล้วผิดฐานฉ้อโกงประชาชน
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือข้อเท็จจริงล่าสุด ที่เรานำเสนอไปวันก่อนไง
ค่ะ
นะว่าคดีฟอกเงินเกี่ยวข้องกับสหกรณ์คลองจันทน์เนี่ย เกี่ยวข้องกับเครือข่ายธรรมกายบางคดีเนี่ยมันเกี่ยวกับทรัพย์สินอะไรบ้างนะเอาถ้าลองไล่ดูนะเงินฝากในบัญชีวัดอาคาร9หลังที่ดิน8แปลงที่ตั้งอาคารบุญรักษา อาคารชุดเมืองทองธานีนะ ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นคดีที่ตามยึดทรัพย์นะ
ค่ะ
แล้วบางคดีเนี่ยรอคดีหลักคดีหลักคือคดีอะไรดูถัดไปคือคดีนี้ ศาลยกฟ้องชั้นต้นแต่ชั้นอุทธรณ์ กลับ เป็นจำเลยผิดก็คือศุภชัยผิดเพราะฉะนั้นเงินที่เกี่ยวข้องที่ศุภชัยผ่องถ่ายออกไปไปซื้อที่ดินไปอะไรมันก็คือการฟอกเงินทีนี้
อืม
นี่คือคดีหลักทีนี้
ค่ะ
เนี่ยรวมไปถึงคดี ที่เงินบางส่วน ถูกบริจาคให้กับเครือข่ายธรรมกายและ พระธรรมชโย
ค่ะ
คดีอาญาของพระธรรมชโยเนี่ยอัยการสั่งฟ้องแล้วนะคดีฟอกเงินรับของโจร
ค่ะ
ให้ DSI นำตัวภายในอายุความ15 ปี 15 ปีตั้งแต่วันโน้นจนถึงวันนี้ นะ อยู่ที่การตีความว่าเช็คที่พระธรรมชโยได้ไปเนี่ยลงวันที่เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่า ลง สักปี53นะ15ก็หมดอายุความปี68แต่มันมีบางเช็คที่อาจจะอยู่ปี55ไง
อืม
หลวงพ่อท่านก็เลยยังไม่ปรากฏกายมั้งนะเพราะฉะนั้นกรณีโกงสหกรณ์คลองจันทน์และผ่องถ่ายเงินไปเนี่ยเกี่ยวข้องกับคนหลายส่วนครับ
อ๋อ อืม
แต่ประเด็นวันนี้ที่มีการตามก็คือคุณณฐพรโตประยูรเพราะ อัยการทำหนังสือถึง DSI เลย
ค่ะ
ว่าคดีกำลังจะหมดอายุความเดือนมิถุนายนกลางเดือนหน้านี้แล้ว
15 มิยอ.